นั่นโอ้โห เห็นไหมครับ นู่น โอ้โห อือหือ อือหือ นู่น เพียบเลยนะครับ โอ้โห มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลยเนาะ
ใช่อันนี้จะเป็น
เนี่ยครับ ก็เรียก
มะนาวโห่
มะนาวโหหรือใครรู้จักในชื่ออื่นลองคอมเมนต์มาดูนะครับเนี่ย มีน้ำหน่อยเอามาจากจังหวัดอะไรนะครับพันธุ์เขา
นครปฐม
มาจากนครปฐม
จะไม่ค่อยมี
เนี่ยครับ
หากบ่าวมองอีสานตายน้องนี่หากบ่าวมองอีสานตายหากบ่าวมองอีสานตายน้องนี่หากบ่าวมองอีสานตายน้องหักหักจนเบิดใจ น้องหักหักจนเบิดใจเสียจังได้จักสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้เห็นว่าเอากับแม่ป้องคนชายแดนตัวน้องนี่คนหักแท้เห็นว่าเอากับแม่ป้องคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟน
เลย ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
เก็บเลย
โอ้นี่ครับ นอกจากจะปลูกนู้นฝั่งนี้ก็มีฝรั่ง
อ่าอันนี้
มักซิดา
ฝรั่งกิมจู
กิมจูอ๋อนี่ มี ทำตอนไว้ด้วย
ใช่
ทำเองเลยเอาไว้เอาไปลงเนาะ
ใช่อันนี้ตอนกิ่งไว้เอาไปลง
ตอนกิ่งไว้อืม
ส่วนนี้จะเป็นผักสวนครัวหน่อยนึง
นี่ ฝั่งนี้พืชผักสวนครัวนี่ครับ
ต้นมะนาว
มะนาวมะกรูดอยู่ฝั่งนี้หมดเลยโอ้นี่มะอี้ มักมี่น้ำ ขนุนครับขนุน
อันนี้จะเป็นมะเกตแตง
โอ้ยกำลังติดลูก งามเลย
พริกไทย ตัว
โน่นๆครับข้างบนติดเยอะเลยนะ
อ่า
ต้นนี้จักปีแล้วนะ
ต้นนี้สามปี
สามปีครับต้นนี้สามปีติดลูก
ปลูก
ออกลูกให้กินแล้ว
ปลูกตอนปลูกบ้านพอดีเลย
อืมของก็ปลูกป้าอันนี้ ฝรั่ง
ใช่
โอ้ติดลูกแล้วเนี่ยแต่ไม่ได้ห่อเนาะ
ฝรั่ง ฝรั่งเยอะมากห่อไม่ได้มดแดงเยอะ
มดแดงเยอะ <laughs> โอ้นี่เต็มเลยครับ
มดแดงเยอะ
อืม โอ้โหปลูกทุกอย่างจริงๆเลย
ตัวนี้ก็มา
เนี่ยครับ ไอ้นี่เป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นมะม่วง มะม่วงแก้วใหญ่มั้งแถวบ้านนอกเราใช่
แก้วใหญ่อ๋อ
อันนี้จะเป็นเสียบยอดเอาอันนี้ก็จะเป็นฝากกิ่ง
อ๋อในฝากกิ่งนะครับ
อันนี้เสียบ ลองดูทำดูว่า
อืม มันจะติดไหมใช่ไหมอืม
จะออกลูกเร็วไหม ถ้ารอพวกนี้ไม่รู้กี่ปีจะได้กิน
<laughs>
ก็เลยเอากิ่งอื่นมาเสียบดู
เอากิ่งอื่นมาเสียบเอา
เผื่อจะได้โตเร็วมดแดงเยอะแดงมาก
อันนี้หมากอะไรนะ
อันนี้มะกอก
อ๋อมะกอกโอ้โห
กอกน้ำ
มะกอกน้ำอืม ลูกเต็มเลยมะกอกน้ำนู่นมะม่วงหาวสีเขียว เนี่ยครับ มะม่วงหาวสีเขียวอืมเคยเห็นแต่สีแดงลูกสีแดงเนาะอันนี้ลูกสีเขียว
นี่ลูกสีเขียวดกมาก
อืมดกมากเลย
กินให้เขาเบิ้งกินให้เขาเบิ้งในร้านนะ
เห็นไหมครับ มะม่วงหาวมะนาวโหนู่นเวลาสุกแล้วเขาจะสีปกติเนี่ยครับออกดำๆอย่างเงี้ย อืม มะกอกน้ำ อันนั้นอาหารอะไร
หันปลา
อาหารปลาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู ปลาดุกโตแล้วเนาะ เนี่ยครับอ๋อมะม่วงหาว
อันนี้จะเป็นพันธุ์ลูกสีเขียว
ลูกสีเขียวเนี่ยครับมันสุกเป็นสีนี่เขาเดี๋ยวลองชิมดูครับ
อ่า สุกและหวาน
อันนี้คือลูกที่สุกแล้วนะครับเนี่ยลูกสีเงี้ย
แดง ใช่ สุกแล้ว
อือหวานมากเลยครับอร่อย กินง่ายกว่าสีแดงเนาะ
อันนี้จะเป็นลูกสีแดง
นี่ฝั่งนี้สีแดง
สีแดงตรงนี้สีเขียว อันนี้สีเขียวดกมากๆอันนี้สีแดง
อืม อันนี้สีเขียวนะครับเนี่ย
อันนี้สีแดง
อยู่ใกล้ๆกันนี่สีแดงเห็นไหมครับเปรียบเทียบกัน แยกให้ออกเนอะแต่ว่ากินได้หมดแหละ
แต่ว่าลูกแดง
ดกมากเลย เวลาสุกแล้วก็สีเหมือนกันเนาะ
สีเหมือนกันอันนี้สีแดง
เนี่ยสีแดง
ชิมดูรสชาติ
แต่รสชาติมัน อันนี้เขาจะหวานเปรี้ยวกว่าครับ
อืมอันนี้จะหวานอร่อย
ไอ้แบบเมื่อกี้มันจะออกนุ่มๆ แล้วแต่คนชอบครับ มะม่วงหาวมะนาวโห โอ้ เนี่ยครับไปดูโอ้นี่สะ สะปลาปลาดุกบ่
จ้าปลาดุก
เลี้ยงในกระชัง
อืม
อืม
มะม่วงนี่ก็รูดใบออกหมดเลย ว่าจะทำ
ใบมันไปเที่ยวไหนหมดเนี่ย
รูดออกหมดเลยว่าจะทำนอกฤดู
อ๋อรูดออก
ค่ะ รอดูจะเป็นยังไงลองดู
อืมแตกยอด
กำลังแตกยอดเลย
เนี่ยเนี่ยเขาแตกยอดออกแล้วเขาบอกเวลารูดใบออกให้ ต้องโน้มกิ่งด้วยไหมเนี่ย
ไม่ได้โน้มเลย
เดี๋ยวก็บอกให้ต้องโน้มกิ่งด้วยแล้วมันก็จะออกนอกฤดู
ออ ลองทำดูได้ครึ่งต้นเองมดแดงกัด
ครับ ครึ่งต้น หมดแดงเยอะ แต่เขาก็ออกแล้วเนี่ยเห็นไหมน่ะ
อ่า
เขาแตกออกแล้วเนี่ย
มดแดงเยอะ
อ่าครับ แตกออกนี้ก็ได้ผลแล้วเนี่ยครับ
อันนี้จะ อันนี้จะเป็นเลี้ยงปลาดุกไว้ในกระชังสระนี้
ปลาดุกในกระชังโอ้โหกี่ร้อยกี่พันตัวเนี่ย
อันนี้หนึ่งพันตัว
โอ้โห ไหนลองอาหารลงไปให้ดูสิ โอ้โห ตัวสวย
ตั้งนี้เขาอายนะจ๊ะ
ๆนั่นโอ้โห เห็นไหมครับ นู่น โอ้โห อือหือ อือหือ นู่น เพียบเลยนะครับ โอ้โห มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลยเนาะ
ใช่อันนี้จะเป็น
อืม ฝั่งละเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ ฝั่งละห้าร้อย
ฝั่งละห้าร้อยอืม
แต่ฝั่งนี้จะเยอะกว่าประมาณเยอะกว่า
ครับ
ฝั่งนี้มันเล็กฝั่งนั้นมันกระชังใหญ่
กระชังนี่ใหญ่กว่าเนาะ
ใช่
อืมชังนู้นมันจะแคบกว่านิดนึง
ใช่ นี่อันนี้
โอ้โห ขึ้นเต็มเลย
เยอะเลย
โอ้โหเห็นไหมครับเนี่ย
อันนี้ สอง สองเดือน
สองเดือน
จะสองเดือนนั่นนี่
อืม อ๋อนี่สองเดือนตัวโตขนาดนี้แล้วเหรอ
อืม
โอ้แจ๋วแจ๋วเอาโยนอีกที ขึ้นมาหน่อยสิ
สองเดือนกว่า
โอ้โห นี่นะครับโอ้โห โอ้โหเยี่ยมมากแล้วแล้วที่ข้างนอกนี่ไม่ได้ปล่อยปลาอะไรเหรอครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นปลาธรรมชาติแล้วก็ปลาข้างในหลุดออกบ้าง
อ๋อปลาคัดธรรมชาติ
ใช่
อย่างนี้สบายเลยเนาะอยากกินเมื่อไหร่ก็
หวานเอาเลย
เอาสวิงตักเอาก็ได้แล้วเลยไม่ต้องหวานเลย สุดยอดเลยโอ้โห ยอดเยี่ยมมาก
ข้างในจะยังไม่กินจะกินแต่ปลาข้างนอก
อืม
จะกินแต่ปลาข้างนอก
ปลาธรรมชาติก็เยอะเนาะ
ใช่
เยอะแล้ว อย่างนี้โอ้สบายเลย เลี้ยงเนี่ยกินไม่หมดก็ตักไปขายได้เลย
ใช่
อืมสุดยอดมากครับ
ไกลได้ขายแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้หัวอาหารหมดเหลืออีก
อืมนี่ก็ขายได้แล้วตัวขนาดนี้กำลังดีเนาะ
สองกระสอบเดี๋ยวก็หมดแล้ว ใช่
เขานิยมกินก็ตัวขนาดนี้แหละ
เลี้ยงนาน เลี้ยงนานไม่ไหว
ครับ
เพราะว่าปลาดุกมันกินเยอะ
อืมปลาดุกกินเยอะแต่มันก็โตไวอย่างว่าแหละ
โตไวโต
ครับ
จะเอาไว้ยิ่งตัวโตก็ยิ่งกินเยอะ
<laughs> แต่คนเขาชอบกินตัวขนาดนี้เนาะนิยมกินตัวขนาดนี้แหละกำลังอร่อยครับผม
เอาตั้งเจ็ดตัวโลอ่ะ
เนี่ยครับอืม เจ้านี่ตามมาตลอด
หมูยัง
<laughs> ชื่อหมูหยองบ่
จ้า
หมูหยอง หมูหยอง
เฮ้ย
โอ้โหไม่สนใจเลยเดินหนีเฉยเลย
อยากกินอาหาร
<laughs>
หมูยองอยากกินอาหารปลา
กินด้วยเหรออาหารปลา
กินกิน
กิน อาหารปลานี่ไก่ก็กินนะ
เติม
<laughs> โอ้สุดยอดเลยครับโอ้ยอดเยี่ยมมาก
หมูยองไม่ชอบ
เนี่ยครับฝั่งนู้นก็มีนุ่น
นี่
มะม่วงมีขนุนก็มีมีเยอะเลย
อันนี้มหาชนก
อ๋อนี่มหาชนกนะครับ
อันนี้มหาชนกอันนี้น้ำดอกไม้เบอร์สี่น้ำดอกไม้ใหญ่
อ๋อน้ำดอกไม้เบอร์สี่อันนี้มหาชนก
เหลืออยู่ลูกเดียว
เหลือลูกเดียว อ๋อช่วงนี้มันช่วงวายแล้วเนาะ
ใช่
มันไม่ใช่ช่วงเขาเนี่ยครับ
อืม
ยังมี หลงอีกลูกหนึ่ง
อืม
เนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นไปดูตรงนี้กันครับ โอ้
ตรงนี้จะเป็นหลังบ้าน
อันนี้หลังบ้านปลูกมีอะไรโอ้
นี่
เพาะไว้เยอะเลย เนี่ยครับ หลังบ้านก็เพาะ
อันนี้
ทุกอย่าง
มะละกอแขกดำ
มะละกอแขกดำ
ใช่ อันนี้จะเป็นมะขวิด
มะขวิด
อันนี้ตะขอ ตรงนี้จะเป็นแคนา
ตะขอ อ๋อนี่แค่หน้าหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แคนา
อืม
ตรงนี้จะเป็นยางนา
อ๋อใช่อันนี้ยางนา
อันนี้ยางนาลองเพาะเอง
อืมเพาะเอาเองก็ดีเนาะ
ซื้อเข้ามาก็ ซื้อเข้ามาก็ต้นละสิบห้าบาทลองเพาะดู
เนี่ย ขนาดนี้สิบห้าบาทเขาขาย
เพาะเอง
ครับ อันนี้
ในสวน
มะกรูดหรือมะนาว
อันนี้จะเป็นมะกรูด
มะกรูดอืมครับ
ใช่ อันนี้จะเป็น
นี่
ต้นหม่อน
มันโอ้มันก็เพาะเองหมดเลย
มาเบอรี่ ใช่ จะเป็นสะเดาพวกมะม่วง
โอ้โน่นนเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นสะเดา
ที่เขาไปลงที่สวนเมื่อกี้ครับเพาะไว้เองอย่างเงี้ยครับ
มีบางส่วน
ครับบางส่วนเดี๋ยวอีกหน่อยก็เอาไปลงพอโตนี่โอ้โห มีแต่สวยๆไม่ต้องห่วงเลย สุดยอดมากครับ
ที่ลงในสวนมีแต่ต้นนี้แหละที่ไม่ได้ซื้อ
อ๋อ มีหมอนเบอรี่มอเบอรี่นี่ไม่ได้ซื้อ
ใช่ นอกนั้นซื้อหมด
ครับอันนี้ต้นอะไรเนาะ
อันนี้จะเป็นยางนา
ยางนา
อันนี้ยางนานั้นขี้เหล็ก
อันนี้ยางนา อ๋อนี่ขี้เหล็กเนาะ
ขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็เพาะไว้ยังไม่ทันโต
<laughs> เพาะเองเลย
อันนี้จะเป็นต้นมะลุม
อันนี้มะลุม
มะลุมฝักยาว ใครสนใจมาเอาได้ ตอนนี้มี
<laughs> ตอนนี้มีเยอะเลยนะ
<laughs> ตอนนี้เพาะไม่เยอะอยู่
เพาะไปเยอะเลย
ตัวนี้จะเป็นผักวัตเกต
ไอ้นี่วอเตอร์เกตเนาะเขาบอกมันขึ้นง่ายนะตัวเนี้ย
ค่ะวัต ขึ้นง่าย อร่อยด้วย
ครับอร่อย
อร่อยมาก
อืม
โซนนี้จะเป็นโซนเพาะ
ครับเนี่ยครับก็เตรียม หมักดินหมักอะไรตรงนี้เลยครับ
ใช่ ตรงนี้ร่มรื่น
โอ้โหมีเลี้ยงวัวไว้ด้วย
อันนั้นวัวของ ป้า
อ๋อของป้าเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นปุ๋ยมา
ดินครับ เนี่ยหมักไว้เงี้ยครับ
ตรงนี้จะเป็นกองดิน กองดิน
อันนี้หมักแล้วเอาน้ำนี่ไปเทราดเลย
อันนี้
หรือว่ายังไงครับ
ขี้วัว
อ๋อขี้วัว
ขี้วัวจะเอาไป รดผักหน้าบ้าน
อืม
ผักบุ้ง
ต้องผสมน้ำด้วยไหมครับแล้วรด
เอาแช่น้ำไว้ก่อน
อ๋อนี่แช่น้ำไว้
ใช่ ตรง
แล้วก็ตักรดได้เลย
ใช่
อืม
ตัวนั้นก็จะเป็นปุ๋ยหมัก
เนี่ยครับเขาก็หมักไว้อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เนี่ยเนี่ยครับอ๋อใส่แกลบด้วย
มีแกลบดำแล้วก็ขี้วัวแล้วก็ดิน
แกลบดำ
แล้วก็มีขุยมะพร้าว
อ๋อขุยมะพร้าวแกลบดำขี้วัวแล้วก็ดิน ผสมกันหมักไว้หมักไว้นานครับนานไหมครับค่อยเอาไปใช้
อันนี้หมักไว้แล้วอย่างแกลบดำแล้วก็เผาเองแล้วก็แช่น้ำให้เป็นอันเก่าก่อน
อืม ครับ
ทำงานค่ามันเยอะ จะเป็นกรดเป็นด่าง
อืม
ตอนแรกไม่ได้แช่ ปลูกมาต้นไม้ตายหมด
อ๋อไม่ได้แช่นี่ตายหมดเลย
ใช่ เพราะว่ามันร้อน
อืม ใช่มันร้อนนะครับมันร้อน
ปลูกเยอะมาก แต่ก็ว่าตายหมด
มันเป็นกรดเนาะ
มา ใช่ พอมาพักหลังๆนี่แช่ไว้สามวัน ก็
แล้วค่อยเอาไปลด
ใช่
แล้วค่อยเอาไปใช้ นี่ครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นปุ๋ยหมัก หัวปลา
ตรงนั้นปุ๋ยหมักอ่าเดี๋ยวไปดูหน่อยหมักอะไรไว้
อ่า
เป็นน้ำหมัก
ใช่น้ำหมัก อันนี้
โอ้ดิถังน้ำหมักครับ
สองร้อยลิตร
ไหนในนี้หมักอะไร
อันนี้อันนี้จะเป็นหัวปลา
อ๋อน้ำหมักหัวปลา
ใช่นี่หัวปลานี่ใช้ได้แล้ว
นี่ก็โอ้โห
อันนี้ก็ไปฉีดฟักทองข้างล่างมาแล้ว
หมักไว้นานไหมครับเนี่ย
นี่นานอยู่หมักมาจากกรุงเทพ
อ๋อมาจากกรุงเทพ
ใช่ขนมาจากโน่นเลย
อืมสุดยอดเลย
อันนี้จะเป็น
อันนี้
อันนี้จะเป็นเศษอาหารผักผลไม้ที่เหลือ
หอย อ๋อเศษอาหารอ๋อพวกผัก
ใช่มะนาวโหก็มีเก็บมาแล้วไม่ได้กิน
<laughs> ครับก็เอามาลงนี่หมด
ก็ ลงถังหมักเลย
อืมครับ
นี่
เวลาเอาไปใช้นี่ต้องผสมน้ำก่อนไหมครับ
ผสมผสม
ผสมน้ำเนาะ
ค่ะเจือจาง
ให้มันเจือจาง
ค่ะ อันนี้จะเป็น
อืม
นี่แหละ
นี่ครับอาหารอย่างดีเลยเนาะ
อาหารที่เหลือก็มาเท ใช่เทไว้เลย
มีเศษผักผลไม้ต่างๆอันนั้นหัวปลา
ใช่ มีเยอะ ใช่อันนั้นจะเป็นหัวปลา
โอ้อย่างเงี้ยถึงได้ผักได้งาม
อืม
สุดยอดมากอืม โอ้นี่มุมนี้ที่เห็นปุ๋ยนะครับนี่ก็เป็นไผ่กิมซุ่ง
มันก็สวยนะ
ต้นใหญ่แล้ว
ต้นใหญ่แล้วในสามปีสี่ปีแล้ว
สามปี
ตั้งแต่ผม
หน่อเขาออกเยอะไหมครับเนี่ยออกบ่อยไหม
ออกเยอะต้นนี้จะออกเยอะตรงนี้มันไม่มีดินถม
อืม หมอไม่ได้ถมดินเนาะ
ใช่เพราะว่าขึ้นสูง
ครับ
ขึ้นสูง
เนี่ยครับ
มะยมกล้วย
มะยม โอ้โหมีทุกอย่างจริงๆอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยโอ้โหนั่งเพาะอยู่เนี่ย
อันนี้จะเป็น มะเขือ มะเขือขี้เหล็กแล้วก็ต้นไผ่
มะเขือป่ะ
ไผ่
อืม
อันนี้ไผ่เพาะเม็ด
เพาะเม็ดเอาเหรอครับ
ใช่ตรง
โอ้ยต้นดูกระติดหนึ่งเนาะ
ใช่เพาะเม็ด
อืมเพาะเม็ดไผ่
อันนี้จะเป็นผักหวาน
นี่ผักหวานเนาะอืม
ใช่ผักหวานป่าเอาก็ได้กินแล้ว อันนี้จะเป็นผักหวานป่าเพาะไว้
อันนี้อันนี้ทำไมใส่
จะลองทำสองอันอันนั้นจะเป็นเพาะทรายนี่จะเพาะขุยมะพร้าวว่าไหนจะออกดีกว่า
อ๋อสองแบบ อันนี้ขุยมะพร้าวนุ่นเป็นทราย
ใช่
ตัวไหนจะออกดีอันนี้ลงพร้อมกันเหรอครับ
ใช่ ลงพร้อมกัน
เอาทรายออกแล้วเนี่ย
แต่ทรายอันนี้เอาลงไปปลูกหมดแล้วเหลือแต่อันแตกใหม่
อ๋อ
อันนี้อันแตกใหม่ตัวนั้นยังเอาลงไม่หมด
ครับ
เพาะทรายยังงอกดีกว่า
เพราะทรายงอกดีกว่าเหรอครับ
ใช่งอกดีกว่า
อืม อ่านี่ครับ
เพาะขุยมะพร้าวนั้นเป็นเชื้อรา
เพราะทรายต้องผสมอะไรไหมหรือว่าทรายเปล่าๆเนี่ย
ทรายล้วนๆเลยไม่ผสมค่ะ
ล้วนเลยอันนี้ก็ขุยมะพร้าวล้วนๆเหมือนกัน
ค่ะขุยมะพร้าว เพาะทรายออกสวยดี
อ๋อ ผักหวานป่าครับเนี่ย เพราะในทรายจะดีกว่าครับ ออกดีกว่าออกเร็วกว่าเนาะแต่ก็ออกเหมือนกัน
อืม ออกเหมือนกัน
ครับ
แต่ตรงนี้สังเกตดู
ครับ
มันจะเป็นเชื้อรา
อ๋อมีเชื้อรา
ใช่นี่เนี่ยเม็ดจะเป็นเชื้อรา
เนาะขาวๆเลยเนาะ ครับ แสดงว่าในทรายนี้แน่นอนกว่า
ทรายสวยกว่าแน่นอนกว่า
สวยกว่าด้วยอืม เยี่ยมเลยครับโอ้โหเนี่ยข้างหลังก็ยังมีไผ่อีกเนี่ย กิมซุงตะไคร้
ตะไคร้ปลูกไว้เยอะ
มีทุกอย่าง ครับตะไคร้เยอะเลย มะม่วงหาวยังมีเลยเนี่ย
รอบบ้านมะม่วงหาว
อันนี้ผักชายา
ผักใช้ยาก
โดนเด็ดกินไปแล้วเนี่ย
อันนี้ลงไปเสียบที่ทุ่งนา
<laughs> เนี่ยครับอ๋อลงไปเสียบข้างหลังไว้แล้ว
เสียบข้างล่าง ต้นนี้จะออกหน่อเยอะ
เนี่ยครับ อ๋อนี่หน่อเยอะครับต้นเนี้ย
ใช่เพราะว่ามัน
โอ้นี่กำลังออกเลยเนาะ
นี่ออกเยอะ
เนี่ยเนี่ย
นี่ก็ตัดกินไปมั่งแล้ว
อืม
นี่จะออกเยอะออกดกต้นเนี้ย
ครับ
มันอยู่ต่ำแล้วมันมีมันถึงดินตรงนั้นมันสูง
อืม
นั่น
อ๋อเนี่ยครับเยอะเต็มไปหมดรอบบ้านเลยโอ้ชอบมากเลยผมเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ย
เก็บเลยกินได้ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีแดงโซนนี้พันธุ์สีแดง
สีแดงเอาพันไว้ให้สักสักโอ้ที่เมื่อกี้เอามาให้แล้วเนาะ
จ้า
โอ้นั่นแหละอยากได้จริงๆเลย สุดยอดโอ้นี่ฝั่งนู้นก็มีหน้าบ้านไปดูสิ
หนาม
ไอ้นี่ถังน้ำกี่ลิตรครับเนี่ย
อันนี้สองพันลิตร
สองพันลิตร
ว่าจะทำระบบน้ำลงทุ่งนา
อ๋อ
พอดีทำไม่ทัน
ไอ้ที่ขุดบาดาลไว้
ใช่ ว่าจะ
โอ้มีดอกไม้สวยๆด้วย
ลงทุ่งนา
เนี่ยครับ อ่าดูดูหน้าบ้าน นอกจาก มะม่วงหาวมะนาวโฮยังมีอย่างอื่นอีก เอาไว้
เป็นเครือแนววัตเกตมันสวย
เนี่ยครับ
ปลูกเธอ
วอเตอร์เกตสวยจริงๆ
นี่แหละหมักปุ๋ยขี้วัวก็จะมาลดต้นนี้แหละ
อืม
เพราะว่ามันดูเหลืองๆ
กินอร่อยด้วยเนี่ย watercress เนี่ย ครับ
ปลูกไว้เยอะ
ตะไคร้เพียบเลย ไอ้ฝั่งนู้นเป็นน้ำหมักอะไรมั่งครับพาไปไป พาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
สังเคราะห์แสง อันนี้จะเป็นโซนนี้ก็จะเป็นต้นพลู ปลูกพลูไว้
อ๋อปลูกพลูไว้ด้วยครับ
ได้สี่วัน
อืม
ปลูกได้สี่วันแล้ว
แตงโมอะไรครับเนี่ย
แตงโมที่กินแล้วก็มาหว่านเม็ดไว้นี่แหละไม่รู้มันอะไรมั่ง
เลยไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรเนาะ
ใช่มันเยอะ
แต่ก็ขึ้นให้เนาะ
ใช่
โอ้นี่
เช้ามาก็จะมาผสมดอก
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียบเลยครับเนี่ยของดีครับ
ใช่ ฝั่งนี้ก็
ที่ใช้สวนนี้
ตรงนี้ก็ใช่
แดงสวยเลย
ถังใหญ่นี่ก็ใช่
อ๋อถังใหญ่นี้ก็ถังนี่ถังนี่ก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ ถังใหญ่ก็ใช่
หมักในถังนี่เลยเหรอ
ใช่
โอ้หมักทีเยอะเลยเนาะ
นี่แตงโม
นี่น่าจะเป็นจินตลาแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> ผลผลิต ไม่รู้จินตลาหรือตอร์ปิโดเพราะว่าผสมออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ลูกใหญ่ดีนะ
ลูกเออกำลังขึ้น
ใช่ผสมแล้วก็
เขาโตดีเขาอยู่ในกล่องปุ๋ย
อยู่ในกองปุ๋ยด้วยเนาะ
กองปุ๋ยมา
<laughs> เนี่ยโอ้ติดยุลูกเยอะเลย
เออ
เนี่ยครับปลูกง่ายๆก็ได้กิน ไม่ยากเลยเนาะแค่เอาเม็ดมาหว่านเฉยๆก็ได้กินแล้ว
ใช่ ใช่ นี่เนี่ย
ขอให้ดินดีดินสมบูรณ์มีปุ๋ย
นี่ นี่ก็ลูกใหญ่แล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
เนี่ยครับเริ่มใหญ่แล้วนน เยอะเลย เนี่ยครับหว่านทิ้งก็ได้กินแล้วครับ
ใช่
ขอให้ดินดีมีปุ๋ย เนี่ยครับของดีเขาก็มีเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียบเลย
กินไม่ทันก็
สุดยอดมากครับ
ให้ญาติพี่น้อง
ใช่ครับ เหลือก็แบ่งปัน แบ่งปันไม่หมดก็ขาย เนี่ยครับ
ไม่เคยได้ขายเลย
ไม่ได้ขายเลย
ตอนนี้
แบ่งปันญาติพี่น้องเนาะ
ใช่ แบ่งอย่างเดียวเลย
โอ้สุดยอดมาก
หมดแล้ว
เนี่ยครับให้ดูมะม่วงหาวเนี่ยเขาดกจริงๆ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากเลยครับ ปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยที่สุกแล้วครับ ดกจริง
ลงลงต้นอันนี้น้ำเด้อว่ามันซื้อหยังผู้ใดรู้จัก
ๆนะครับ โอ้โห นี่นี่
อันนี้เขาเรียกว่ามะนาวโหเด้อนี่มันลงต้นนี้เด้อเดี๋ยวยกขึ้นแล้วก็เจ้าก็ทายเอาแบบนี้
สุดยอด เอาจับยกทีละ
ว่าสิบ่ให้เห็นมือคอยเด้อ
เออเห็นว่าเป็นอย่างไร อ่าเนี่ยครับ พี่น้องเคยเห็นไหมครับ เนี่ยเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะ
มะนาวโห
มะนาวโฮ เนี่ยลูกเป็นอย่างเงี้ยครับ
รสชาติจะเหมือนเปลือกมะนาว
อ๋อ นี่มันผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ยเขาเรียกมะนาวโฮป่ะ
อันนี้จะเหมือนเปลือกมะนาว
อ๋อ เนี่ยครับ ลูกเขาเล็กๆเนี่ยครับ
จะมีสองเม็ด
ลูกเล็กนิดเดียว
เหมือนเปลือกมะนาว
อ๋อเขาเรียกมะนาวโฮ
กินแล้วชุ่มคอใช่กินแล้วชุ่มคอ
มะนาวโฮเฉยๆไม่มีคำว่ามะม่วงหาวนะครับ
จะใช่หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าพันธุ์มาจาก
อืม เอามาจากไหนนะครับพัน
นครปฐม
นครปฐม
อันนี้ก็ของลูกค้าให้
อืม ครับ
มาจากกรุงเทพเพาะไว้
ครับ หรือว่าใครรู้จักเรียกชื่ออื่นมั่งครับ ลองลองลองดูครับเนี่ย ลูกเป็นอย่างนี้
นี่ต้นมัน
ต้นใบเขาเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
มีหนามหนามเล็ก
อ่าเขามีหนามเล็กๆด้วยเนี่ยครับ
ๆ
ต้นแบบนี้ ใครรู้จักชื่ออื่นก็ลองลองลองทักมาดูครับ
กินดูนะรสชาติมันจะเหมือนมะนาว
ลองคอมเมนต์มาดู รสชาติเขาเหมือนมะนาวเหรอครับ
ใช่เหมือนเปลือก
ชิมได้เลยใช่ไหม
เหมือนเปลือกมะนาว
<laughs> ไม่จะชิมเลยชัก
กินเลยกินได้ เม็ดมันเอาไว้ได้
อืม
จะมีสองเม็ด
เหมือนมะนาวเนาะ
กินเลย ชุ่มคอมาก กินแล้วชุ่มคอ
อืม
หวานหวานชุ่มคอ
กลิ่นเขาหวานแบบหอมกลิ่นมะนาว เหมือนมะนาวเมลอนนะครับ กลิ่นไปอย่างนั้น เนี่ยครับ เขาเรียก
มะนาวโห่
มะนาวโห หรือใครรู้จักในชื่ออื่นลองคอมเมนต์มาดูนะครับเนี่ย มีน้ำหน่อย เอามาจากจังหวัดอะไรนะครับ พันธุ์เขา
นครปฐม
มาจากนครปฐม
จะไม่ค่อยมีหาหายากเขาว่าหายาก
เนี่ยครับ อืมผมก็เคยไม่เคยเห็นเนี่ย เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ